ครับสวัสดีครับโอชิปักแพ้นะครับผมนะ ครับผมสวัสดีครับ จะไปยังก่อน
หกร้อย
อ๋อมี เอฟ ซี มาซื้อ
สามร้อย
มี เอฟ ซี มาซื้อกาแฟบ่ ไปแล้วไปแล้วไปไหนไปแล้ว
ยัง
ไปแล้ว
ไปใส่
ตังเจ้าว่าไปแล้ว
เอ้า
ลมพัดไปแล้ว
ลมพัดไปใส่
ผู้ใดยืนบังเฮาน่ะ
ปิวแว่นเลยเมื่อกี้นี่ข่อยเห็นปิวแว่นไปทั้งพุ่นละ
เปิดเรื่องเลยยืนบังนะ
ผู้ใดผู้ยืนบัง
เอา
ไปใส่วะ
หายังล่ะ
หาเงิน
เอา
เงิน เอฟ ซี
ข่อยก็บอกว่าไปแล้วไปแล้ว ปิวไปทั้งพุ่นอ่ะเบิ่งดู
เจ้าสิหาหยัง มันบ่มีทางนี้น่ะ
เออ
ไปทางนั้น
บ้าเยอะสิมาพาไปทั้งนี้ดิข่อยก็บอกว่าไปแล้วไปแล้ว
ไปทางนั้น
บ้าข่อยสิไปจับตรงไหนข่อยสิเนี่ยมือข่อยยังอยู่นี่อยู่ สามร้อยสามร้อยสามร้อย
บ่แม่น
โอ้
เป็นแบงค์พันแบงค์พันไปใส่วะ
เออเจ้าเอาวางไว้ใส่
เจ้าว่างไว้ที่ใดล่ะ
เดี๋ยว
เออ
ยังมาเถียงกันยังอยู่นี่ผู้เฒ่า
เฒ่าแล้วบ่เลย
เงินเฮียปะนะ
ผู้เฒ่าเป็นยังครับ
เขาเก็บไปวะ
เอ้ยจักแล้วบ่เจ้าเก็บแล้วบ่
ไอซีดไอซีดขึ้นล่างเห็นอยู่
เจ้าเก็บเอาแล้ว
เอาไป
มาแม่ไอ้สิเจ้าแม่
บ้าหาว่าหาบอกหาว่า
นี่ข่อยซ่อม
เจ้าเอาแล้ว
แลกเงินบ่เป็นเบอร์บะอยู่หันไปไว้
ข่อยสิซ่อมเพิ่นดี มาแม่
ไอซีดนี่แม่
อ่ะอีหยัง เจ้าก็ไปท่อน เจ้าก็ท่อนเพิ่น
บ่แม่น
ท่อนเพิ่นสามร้อยอันสามร้อยสี่สิบ
ตั้งแต่ก่อนเอาแบงค์พันไปใส่วะ
เจ้าหยัดน้ำถือมากันแล้ว
ไอซีดไปไว้ขึ้นล่างนี่เรายังเบอร์บะอยู่ไอซีด
มาแม่
อีหยัง
ข่อยซ่อมนี่ข่อยซ่อมเพิ่นที่นี่เฮ้ย
โอ้ยซ่อมก็ซ่อมตัวเก็บเงินบนเฮีย
ไอ้ซีดนั่นล่ะบางหันนั่นน่ะเอามา
อีหยังเจ้า
เอาอย่าละเจ้าจะบังมาดิ
เก้าพัน
ไอซีดไปไว้ เอาไห้ด้วยเจ้า
มันต้องเอาแบงค์ยี่สิบมา มันก็สิท่อนได้
ข่อยบ่มีเหรียญจะเอาเหรียญมาสิบเหรียญสิบมาเหรียญหนึง
โอ้
เอามาก่อน
สามร้อยสี่สิบ
ร้ายเดี๋ยวนี้เจ้า
โอ้สามโอ้สามร้อยหกสิบ
สามร้อยสี่สิบเออสามร้อยหกสิบ
ข่อยบ่มีเงินเหรียญสิบมันไม่
โอ้ยเจ้า อันเดี๋ยวคุยกันก่อนเดี๋ยวเจ้าแปล
ข่อยสิไปให้ลุงเอาเหรียญสิบมาก่อน เอาเหรียญสิบ
เป็นแต่นายซุมนี้
เจ้าก็ฉีกใบเศร้าครึ่งหนึงมันก็ได้
สี่ครึ่งหนึงก็ได้ซิด
อืมจีกใบเศร้าเครื่องหนึง
อืม
เอาสิวะ
เอาเหรียญสองมาอย่าง
แกพายา
เอาอีกบาทหนึงเนี่ยบอกว่า
เอาเหรียญสองก็พอแล้วลูกเหรียญสองเอาเหรียญขึ้นไป
เก็บเงินลูกค้าเหี้ยวะ
เอซิดเอามาแม่เฮ้ย
กาแฟข่อยสองกล่อง แล้วก็เงินข่อยสิบบาทเด้อ
เออข่อยก็เจ้าสามร้อยห้าสิบถึกบ่
อันใดสามร้อยห้าสิบ
อ้าวก็เหรียญสิบบาทพ่อแม่นี่แม่
ผู้เฒ่าคุยกันเนาะ
อืม
นี่หยังเจ้านี่นี่หยัง
โอ้ยข่อยต้องเอาไปให้ลุงสามร้อย
ไปให้ลุงตัวหกร้อย
ต้องก็ข่อย
หกร้อยสี่สิบ
นั่นลาก็หก
สองกล่องแหมก็หกร้อยสี่สิบ
นี่ว่า
สิมาสามร้อยอีหยังโอ้ยกันนั่นล่ะใครเล่านี่สามหกร้อยห้าสิบนี่เอออันนั้นก็ไปทวน เอฟ ซี เออ
เอา เอฟ ซี ก็สาม
สามร้อยหกสิบเออ
นี่ของ เอฟ ซี
อันนี้ของลุง
ลุงสามร้อยสี่สิบ
อันนั้นขายกาแฟนะครับอันนี้เงินขายกาแฟสองกล่องนะครับ
เอาแบ่งพันมาก
าแฟสองสามร้อยสี่สิบ
กองละสามร้อยยี่สิบเด้สองกองละหกร้อย
จะขึ้นจะขึ้นละสามร้อยสี่สิบ
สามร้อยหกสิบ
สามร้อยหกสิบนี่ดิ
บอกขึ้นลุงหน่อยไหม
ให้ลุงก็หกร้อยสี่สิบ
เออจะว่าสามร้อยสี่สิบจะว่า
เออ
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว
เอาเป็นแบบนี้
เราเป็นไปทัวร์เนี่ยขายกาแฟ เอฟ ซี เอฟ ซี เออ เอฟ ซี มาซื้อกาแฟ
เอาแล้วบัดนี้เพิ่นสิเฮ็ดแนวใด
เอฟ ซี เออมาดิ
เป็นตาสิตูนเพิ่น
เห็นเก็บเอาแล้วเพิ่นสิว่าเงินบ่เห็น
ฮะ ไม่ยังเดี๋ยว
จกเขาจก
ในในโตข่อยบ่มีแบ่งพันเลยเอานี่เอาเจ้าเบิ่งเอานี่เอามีแต่แบ่งร้อยนี่เอาในโตข่อยมันบ่มีนี่เอานี่ก็แบ่งร้อยนี่เอานี่เอามีแต่แบ่งร้อยนี่เอา
ถือมาด้วยหรือเปล่า
เออ เจ้าเอาไปใส่
คุยว่าไว้เจ้านั่นล่ะมามามา
เจ้าเอาไปใส่
ข่อยสมลุงดีกว่านี้
โอ้โอ้ตาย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 กำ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 
หกร้อยสี่สิบให้ลุง
ตีเบิ่ง
กันครับเป็นยังกัน
ตีเบิ่ง
อืม
เบิ่งกู
มามามาสิ
ไม่หยังตรงนี้นะ
อุ้ยคุณข่อยสมดีเฮ้ย
เอาบ่แม่นเจ้าเก็บเหรอบ่
บัว
มันยัดใส่กระเป๋าบ่
เออยัดใส่กระเป๋าเหรอบ่
บัว
เอา
ลืบหลายลืบจำนั้นนะ
เอาเจ้าบ้านไม่ใส่
มา
แล้วมันเกี่ยวจะกับข่อยข่อยยืนอยู่นี่เอา
ข่อยว่างไว้ข่อยเอาเงิน
เออแล้วก็ข่อยก็ยืนอยู่นี่ข่อยไปยื้อเจ้าก็เห็นตัว
ตีกันค่ะ
มา
อันบ่มีจับขาสั้นของมีได้แบ่งพันน่ะ
คนโตเลยคนโต
เดี๋ยวแปดนาทีกัน เดี๋ยวแปดนาทีกันก่อนดีว่า
มาวิ่ง
มันบ่มีเว้ยเขาไม่ได้เอาไหม
จกโลดจกโลด
คนโตเลยเอาคนโตเลย
โลดสิ
เบิดรอดโตมันบ่มีแบ่งพันเลยหัวหน้า
คนโตเลย
อืม
คนลงไปฮอดเป้าเด้อเจ้ายังสิเห็น
อืมเอาเอาเบิ่งครับผม เบิ่งครับผมเบิ่ง
ส่วนไว้
คนผมไหมครับ
เพิ่นส่วนไว้
เจ้าว่าผู้ใดน่าสงสัยที่สุดเอา
เจ้าหลาอยู่
เจ้าเบิ่งเจ้าเบิ่งเจ้าเบิ่งกล้องข่อยเจ้าเบิ่งกล้องข่อยว่าผู้ใดน่าสงสัยที่สุด
ใกล้ข่อย
มันอยู่ฟังพุ่นเจ้าว่ามันอยู่ฟังพุ่นผู้ใดน่าสงสัยกว่ากันเอาเอามันอยู่ฟังมันอยู่ฟังพุ่นมันไม่ข่อยก็เลยบอกว่า
หนูมันอยู่ฟังพูนมันเอื้อมาบ่ได้
เราค่อยเอาเอาเดี๋ยวข่อยบอกจะวางไหนไปแล้วไปแล้วแม่นบ่
ไปแล้ว
ข่อยเห็นเขามาหยิบเอาไปแม่ไผมาสงสัยเอาสั่นน่ะ
ไอ้นู่นอายุมือมันหัน
เห็นว่ามือมันน่ะ
สิส่งให้
มือมือจับโทรศัพท์อยู่มือจับโทรศัพท์อยู่ บ่มีบ่มีติบ่มีติบ่มีติบ่นะบ่มีติ
ยุดไข่นี่นี่
บ่เอาเอาเอายกตั้งโดนได้ทำมาโฟกัสแต่มือนี่
เออ
เอซิดยืนให้โน้มาหัน
หาเว้าหาว่าจะมาใส่ลายข่อยอีกแล้วข่อยบอกอยู่แล้วว่าไปแล้วเอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่เออจะว่างไว้นั่นมาข่อยบัดนี้เจ้านับเงินข่อยได้
เอาเงิน
ข่อยได้บอกข่อยยืนอยู่นี่ข่อยยืนอยู่นี่ข่อยได้ว่าไปแล้วข่อยยืนอยู่นี่ข่อยได้บอกเจ้าว่าไปแล้ว ไปแล้ว เจ้าจำได้บ่
จำได้แต่ข่อย
เออ
ว่าเอียงไป
เออ
ว่ามันปิว
เออเอาจำลองเหตุการณ์จำลองเหตุการณ์ว่าเป็นจังไดโน่นโน่นบัดเจ้าเบิ้ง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 เอาไหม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 จำลองเหตุการณ์เอาเจ้าเบิ้งเจ้าเบิ้งเจ้าเบิ้งจำลองเหตุการณ์เอามันเป็นจังไดนั่น
โอ้
นั่น เจ้าเห็นไปว่ามันเป็นจังได
โอ้ยข่อยลืมไปว่า
เออข่อยก็บอกเจ้าว่าไปแล้วไปแล้ว ข่อยก็บอกว่าไปแล้วมันว่า เจ้านี่มาใส่ไหล่ข่อยข่อยบอกเจ้าแล้วเจ้ามาใส่ไหล่ข่อย
อยู่ใกล้ข่อยเนาะ
ข่อยบอกเจ้าเลยได้ว่าไปแล้วไปแล้ว โอ้
หน้าเนาะซิ
เออมันสงสัยข่อยเสยแหม
ซอยไปได้จะอยู่ใกล้
ข่อยเป็นมักยักข่อยก็ยังหนีตัว
เหตุการณ์ที่นี่เลย
จำได้ไปฮู้ไปบัดนี่ว่าไปจังไหน
เจน
ฮู้ไปว่าไปจังไหนบัดนี่
มันนี่ข่อยจะเอาพูดอยู่ใกล้สุดเลย
เออ
ข่อยก็มาขึ้นหนังอยู่มันก็สิเอื้อมมาฮอดยังว่าอยู่
ข่อยก็บอกว่าไปแล้วไปแล้วใช่ไหมมันปิวไปทั้งมันปิวไปทั้งบุญละข่อยก็บอกเจ้าแล้ว เจ้าบ่เชื่อข่อย
ยิบข่อยได้สมนี่
ทำกันเป็นกระบวนการ
เออเขาเป็นกระบวนการ
ข่อยว่าไปแล้วเพราะว่ามันปิวบ่
ก้มหาอยู่เว้ย
คือเงินด่วนเงินทันใจ
ไหนไหนไหน
นี่ไง
เสียดายนะมาไม่ทัน
โอ้เจ้าก็เลย เจ้าเจ้าเดี๋ยวเจ้าเจ้ามองข่อยเป็นคนจังไดข่อยอุตส่าห์บอกเจ้าเจ้าคือมาใส่ลายข่อยเอา
เจ้าอยู่ใกล้ข่อยเจ้า
ข่อยบอกเจ้าได้ว่าไปแล้วไปแล้ว
ให้ข่อยเว้าหน้ามันก็ร้อยบับ
เอ้า
มันข่อยยกเอาเบ่งท่อนออกมานะเจ้า
นี่แหละเขาเรียกว่า
ข่อยก็บ่ได้แน่มึงสี่ดิข่อยแน่มึงสี่
เออข่อยก็บอกว่าไปแล้วไปแล้ว
ใช่
ข่อยก็ยืนอยู่จังสี่ข่อยสิเอื้อมไปข่อยเอื้อมถ้าข่อยเอื้อมไปเจ้าก็ต้องเห็น
เจ้าอยู่เพ่บางหันอยู่เพ่อยู่เพ่นี่อยู่เพ่ข่อยก็ก้มลงข่อยบ่ได้มองเพ่
ข่อยก็บอกว่าไปแล้วไปแล้วเจ้าก็บ่เห็นเลยบ่เนี่ย
ไปแล้วแล้วมือเจ้าน่ะไปแล้ว
โอ้
แล้วก็ยังไม่แตะนวด แตะนวดนี่เจ้าจะหลงไปเลยนะ
โอเคครับผม
นี่ไปเลยนะ
เจ้าเจ้าเจ้าเป็นหยังเคยเห็นข่อยเป็นคนจังสี่
เอ้า
โอ้
เจ้าส้นข่อยคุยตลอดเนาะข่อยก็ไปน้ำเจ้าตัวข่อยก็บ่ได้เบิ่งเด้
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ซ้ำนี่แหละครับผมสวัสดีครับ
เต้นเต้น